I don't even know how I remember that.
How you remember? ไม่ใช่น้ำ
Yeah. It's come out.
ใช่จ้ะ It's ข้าว ข้าว
Cow.
It's rice.
So it's India gone. Cow.
บ่แม่น บ่แม่นงัวมา น้ำสอนรู้ยัง ว่าบ่เฮาบ่สอน
What?
I teach you.
Yeah, you said cow.
But you joke.
But you said cow.
It's a cow, not cow.
<laughs> Same fucking thing. <laughs> Does it say moo? Cow.
ข้าว
Cow?
ข้าว
Cow.
KHO นะ
That's cow.
KHOA W.
Ah, cow.
สอนหยังก็บ่จื่อจักอัน จื่อแต่แนวอันบ่ดี This bad word you remember at all?
Yes, I do. Moo, moo, moo.
เป็นหยังจั่งกวนฮะ เป็นหยังจั่งกวนฮะ
เป็นว่า
กวนตลอด ยามเฮ็ดคลิปบ่เฮ็ด
ไม่เป็นหยัง
ไม่เป็นหยัง ว่าซั่นวะ ไม่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
You เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง
เว้าเป็นหยัง
บ่เว้าเป็นหยัง สอนแนวดีๆ บ่เอา
Well, I can talk to you now, but I can't remember anything.
<laughs> You understand, but you cannot speak. สอนหยังก็บ่จื่อ
What?
I teach you anything, but you do not remember.
You teach me all the bad words and then Amy get angry at you.
When I teach you good word, you don't remember. When I teach you bad word, one time that's it. เทื่อเดียวเท่านั้นล่ะ คันคำหยาบอะ จื่อได้ อย่าเฮ็ด
I'm a good boy, that's why.
สิสูนอยู่ที่บ้านนี่นะ โอ้ย หุงข้าวบ่ให้หุงหลายๆ ก็หุงน้อยๆ บ่ให้หุงสองอันสองอัน หุงอันเดียว หยุมหัว สอนหยังก็บ่จื่อ หยุมหัว มันจะซังก็ซัง น้ามันว่าเฮาบ่สอนภาษาไทย สอนอยู่มันบ่จื่อ มันก็ว่าข้อยบ่สอน ก็เริ่มอยากหยุมหัวมันแล้วล่ะ บักเฒ่าจอย อย่าเฮ็ด Stop.
Her name Itao Julie.
เห็นบ่ เว้าบ่ทันขาดคำอยู่ Bad word อะ จื่อดีดี คำเว้าคำหยาบ คำบ่เว้าบ่ม่วนแหม จื่อดี อันสอนดีๆ มันจื่อบ่ได้ เฮ้ย อยากหยุมหัวมัน